ฉีดโสมแดงไปกี่รอบแล้วคะ
สองหน
ฉีดสองครั้ง
สองครั้ง
แล้วเมื่อก่อนนี้อ้อยกี่เดือนคะเนี่ย
นี่อ้อยประมาณ สองเดือน
อ้อยสองเดือน
เนี่ยประมาณ
อ้อยสองเดือนเหรอคะเนี่ย
อ่าประมาณสองเดือน
ล่ะ โอ้ แล้วพ่อว่ามันเป็นยังไงบ้าง เมื่อก่อนสองเดือนเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ไหม
มัน มันก็ยังไงล่ะพอมันย่ายปุ๊บพอเราชีพไปแล้วมันมองมันพิทูพิตา
อืม
อ้อยสองเดือน
อ้อยสองเดือน
พอเราปลูกข้าวโพดเพิ่งจะหมดไป
เหรอ คืออ้อยสองเดือนเนี่ยสมัยก่อนที่ยังไม่ได้ใช้โสมแดงอ่ะพ่อ
มัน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 โต
มันใบมันใหญ่ หน่อมันใหญ่
มันมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้นะนี่ไม่ใหญ่เรามองดู
ไม่ใหญ่
อ่า
มันสังเกตดูมันจะไม่ใหญ่นี่มันจะใหญ่อ่ะ
อ
อ่า
นี่ลำมันก็เราก็มองดูลำสังเกตดูหมดนะ
ืม
ลำก็ลำก็ดี
ค่ะ
แต่ลำก็นวลขึ้นมานวลปังปังเอ้ยอวบดี
อ่า
อบ
อืม
อ่า
ดีแล้วลำต้นสูงอย่างนี้ไหม
เป็น
สองเดือนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่สูงมันจะเป็นแบบนี้ลำมันจะเป็นแบบนี้
เหรอ อ๋อ
อืมลำเล็กๆนี่อ่า
หมายถึงว่า ต้นเล็กๆขนาดนี้
อ่า
อืม
แล้วยืนอยู่บนรถกระบะน่ะแล้วก็ให้มันวิ่งไปเรื่อยไปนู่น แล้วจะมองเห็นหัวมันไหมจะมองไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อ่าฮะ
มองไม่เห็นหัว
อ๋อธรรมดาสองเดือนเนี่ย
อ่า
แค่บั้นเอวได้ไหมคะ
อ่าอ่าประมาณนี้
ประมาณบั้นเอว
มันมันอ่า
อืมนี่อ้อยประมาณสองเดือน
ได้ แต่นี่สองเดือนนี่ฉีดโสมแดงไปสองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งถือว่าสูงขนาดเลยหัวพ่อแล้วนะเนี่ย
นี่
อ้อยนี่กี่เดือนแล้วพ่อ ห่างจากวันนั้น
สี่เดือน จากวันนั้นมาสองเดือน
สองเดือนก็ประมาณ
อืม สี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
สองสี่เดือน
สี่เดือนแล้ว เป็นยังไงบ้าง
อ้อยมันก็โตดี
โตดีลำ
โต ลำก็ดี
โอ้โห ไหนดูสิ
อืม
พ่อดูที่ต้น
อืม
นี่คืออ้อยสี่เดือน
อ้อยสี่เดือน
อืม สี่เดือน สมัยก่อนสี่เดือนเนี่ย ก่อนที่ใช้โสมอะ ลำมันได้ขนาดนี้ไหม
ไม่ได้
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 มันเป็นยังไงพ่อ สี่เดือนต้นขนาดไหนคะ
ลำ ไม่สี่เดือนมันจะจะจะเล็กกว่านี้เยอะ
แต่เล็กกว่านี้เยอะ
เยอะ นี่มันนี่อ้อยใหญ่อ่ะ เราก็ว่ามองมันพิทูพิตาไปเยอะ
ใบใหญ่ดีเนาะ
ใบใหญ่
แล้วลำต้นนี่ โอ้ วันนั้นมาเนี่ย ถือว่ายังไม่พ้นหัวพ่อเลย
ยัง ยัง
นะคะ แต่ตอนนี้คือไหนพ่อลอง พ่อสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบ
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 ร้อยหกสิบ ไหนพ่อลองยื่นสุดมือสิ โอ้ ถือว่าเลย
เลย
เลยมือไปอีก
เลยมือ
ใช่ไหม
เลย
นี่ใส่ปุ๋ยรองพื้นหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลย
นะ
แล้วฉีดโสมไปกี่ครั้งคะ
สาม
ฉีดโสมไปสาม สามหน
สามหน
แล้วใส่ขนาดไหนคะ
ใส่ไปห้าสิบ
ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
ต่อน้ำ
ตัวน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตร อืม ใช้ไปสามครั้ง
สามครั้ง
กับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างพ่อ
ก็ก็มันดีอ่ะ มันดีนี่
มันดี
มันดี
หน่อใหญ่
หน่อใหญ่ลำใหญ่
อือหือ ลำมันเท่ากันเลยนะพ่อเนาะ
เท่ากันเท่ากัน
อือฮะ ถือว่าลำ ลำอวบดี
อืม
เท่าดี